สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดใบหน้าเจ้าสาวกันนะคะ ก็วาดดวงตามาข้างหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมา แนะนำวิธีการวาดนะคะในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ทุกคนวาดตาข้างหนึ่งนะคะ รูปตานะคะ สังเกตรูปตาชั้นตานะคะ แสงเงานะคะ แล้วก็แววตานะคะ ขาวเทาดำนะคะ แสงเงาขาวเทาดำเราใส่ให้ชัดเจนนะคะ เราก็ จะ ทำให้ภาพดูมีมิติขึ้นมานะคะ ขาวเทาดำคิ้วของเธอจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ จะรู้สึกเข้มนิดนึงช่วงหัวคิ้วนะคะ นี่ครูก็ วาดมาก่อนแล้วนะคะ ต่อไปเรา ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงาสันจมูกนะคะ เพื่อกะระยะ หัวตานะคะ ให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ วิธีการ เรากะ สันจมูกความกว้างนะคะ แสงเงานะคะ จากนั้นเราก็ มา ร่างรูปดวงตานะคะ ดูว่าลักษณะดวงตาโค้งยังไงนะคะ พยายามให้หัวตานะคะ เท่ากันระดับเดียวกับตาข้างนี้นะคะ ให้หัวตา สังเกตนะคะ ให้ หัวตาเท่ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ ช่วง แสงเงาหัวตานะคะ รูปตาเป็นลักษณะยังไงนะคะ หางตาจะชี้ขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้นก็มาใส่ ลูกตาดำกันนะคะ ใส่ลูกตาดำนะคะ แล้วเราก็มาสังเกตรายละเอียดในแววตาดำนะคะ ในตาดำนะคะ มีแววตาเป็นลักษณะยังไงนะคะ มีจุดสีขาวนะคะ เล็กๆ แล้วก็เน้นเข้มนะคะ รอบดวงตา รอบแววตานะคะ รอบแววตาขออภัยค่ะ จากนั้นก็เว้นตรงแสง เงาไว้นิดนึงนะคะ เป็น ช่วงนี้นะคะ มี จุดสีขาวนะคะ เป็นแววตาเห็นไหมคะ ครูบุ๊กก็จะพยายามอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นภาพแล้วก็นึกตามไปด้วยนะคะ ไม่ต้องนึกนะคะ อันนี้ <laughs> สามารถ สังเกต รายละเอียดที่ครู อธิบายแล้วก็ ลงมือปฏิบัติได้เลยนะคะ ละค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะ เราได้ช่วง ดวงตานะคะ ระบายให้ น้ำหนักเทานะคะ เกลี่ย ด้วย paper stump หน่อยก็ได้นะคะ ให้ดูซอฟต์ๆนะคะ จากนั้นก็ เน้นนะคะ ขอบตาบนเน้นให้เข้มนะคะ เพื่อไม่ให้ดวงตาดู ลอยนะคะ ดังนั้นก็มาใส่ต่อไปมาใส่ ช่วงชั้นตานะคะ กะระยะนะคะ ช่วงชั้นตา และก็หางตานะคะ ขอบตาอยู่ห่างจากหางตาประมาณเท่าไหร่เนี่ย เรากะไปด้วยนะคะ แต่ละจุดนะคะ เราเน้นความละเอียดนะคะ ในการที่เราวาดแบบไม่มีโครงร่าง ดังนั้นก็พยายามสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจแบบ นะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ครูปูก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดสไตล์ไม่มี โครงร่างไม่ตีสเกลนะคะ จะเน้นย้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าบางคนเข้ามารับชมรับฟังก็บอกว่า ไม่มีระเบียบแบบแผน เอ้ย ครูปูจะพูดบ่อยเลยนะคะ เจอคอมเมนต์ <laughs> นะคะ ก็บอกว่า ไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะ คือ จะมาแบ่งปันสไตล์แบบไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะ ใครสนใจก็ รับชมรับฟังกันได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบสไตล์นี้เราก็ลองค้นหา ช่องที่สอนนะคะ ให้เราวาดแบบมีโครงร่างก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีสิทธิ์เลือกนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะคะ เราเปิดกว้างทางความคิดอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เดี๋ยวขอลองด้วยกระดาษหน่อยนะคะ ต่อไปก็มา นี่นะคะครูก็จะใช้ paper stump นะคะ กระดาษม้วนแข็งนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ จากนั้นก็เน้นนะคะ ช่วง ชั้นตาให้ดูลึกนะคะ ดวงตาก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็ จุ่มออกได้นะคะ จะได้ดูไม่หนาหนักเกินไปนะคะ เพราะว่าคิ้ว ของเจ้าสาวนะคะ วันนี้จะแบบซอฟต์ๆหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เราจะสังเกตนะคะ สังเกตแบบตีแบบให้แตกนะคะ ตีแบบให้ออกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ใบหน้าเจ้าสาวนะคะ กะระยะ ห่างช่วงหัวตานะคะ เกลี่ยแสงเงาเบาๆนิดหน่อยนะคะ ช่วง ในตาขาวนะคะ เพื่อไม่ให้ดูโพลน เกินไปนะคะ เน้นขอบตานะคะ เน้นขอบตา จากนั้นก็ลงขนตานะคะ ใส่เส้นขนคิ้ว นะคะ ทิศทางขนคิ้วนะคะ ลงช่วงขนคิ้ว จากนั้นก็มาดูช่วง เดี๋ยวใส่ช่วงนี้ก่อนนะคะ ขนตาล่างนะคะ มีนิดนึงนะคะ ถ้าเราสังเกตเราก็จะเห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะ ต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตนะคะ สำคัญที่สุดนะคะ ในการวาดรูปไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ถ้าเราสังเกตรายละเอียดได้ชัดเจน เราก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมานะคะ ได้ไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะเน้นแบบซอฟต์ๆ ยังไม่ได้ใช้ ดินสออื่นช่วยเลยนะคะ ใช้ 2B เดี๋ยวขอเหลา 2B อีกนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ชอบดินสอแหลมมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเราคมนะคะ เส้นเราคมชัดนะคะ ดังนั้นก็เป็นส่วนที่ ช่วยให้การวาดรูปของเรานะคะ ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าดินสอแหลมก็ซอกซอนไปได้นะคะ ตามที่แคบๆนะคะ <laughs> ตามที่เล็กๆนะคะ เราก็สามารถใช้ดินสอแหลมนะคะ สามารถที่จะ ซอกซอนนะคะ ซอกซอน เอ๊ะ พูดเหมือนแปรงฟันเลยนะคะ ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เราก็ได้จมูกนะคะ กะระยะห่างนะคะ เรามาเพิ่มแสงเงาตรงหัวตาช่วงนี้หน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เราวาดแบบซอฟต์ๆนะคะ เบาๆนะคะ เราก็จะรู้สึก จิตใจ ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ เวลาเราวาดนะคะ เนี่ย เวลาเราวาดรูปนะคะ ไม่ต้องมีเส้นมาขัดสายตาเรา เราก็ใช้สายตาของเราเนี่ยแหละค่ะ กะระยะห่างให้แม่นยำนะคะ จากการฝึกฝนทำซ้ำวาดบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะกะระยะได้แม่นขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ จากประสบการณ์นะคะ ครูก็ วาดบ่อยๆนะคะ ทำให้เรา สามารถกะระยะห่างได้แม่นขึ้น เรื่อยๆนะคะ ทุกคนลองฝึกนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็มาใส่ช่วง ปากกันนะคะ เดี๋ยวเราเกลี่ยแสงเงา ช่วงใต้ จมูกก่อนนะคะ ใต้จมูกนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เกลี่ยแสงเงาให้เข้มด้วยนะคะ จากนั้นก็มา ใส่ช่วง ร่องของ ใต้จมูกเหนือริมฝีปากนะคะ กะระยะห่างลงมาด้วยนะคะ ใช้สายตาของเราให้แม่นๆนะคะ วิธีกะระยะนะคะ เพื่อวาดปากมุมปากออกมาตรงกับหัวตานะคะ ติ๊กไว้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตรงกับขอบตา ดำนะคะ เดี๋ยวเราเน้น ลูกตาหน่อยนะคะ ตรงกับขอบตาดำนะคะ จากนั้นก็ลงมานะคะ นี้ก็เป็นการกะระยะนะคะ ไม่มีโครงร่างเราก็ใช้ ส่วนที่เราวาดเสร็จด้านบนนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ ดวงตาบ้างปีกจมูกบ้างเป็นเกณฑ์นะคะ นี่เป็นเทคนิคนะคะ วิธีการกะระยะนะคะ เราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์เราก็ต้องใช้ความคิดของเรานะคะ ยิ่งเราวาดบ่อยๆ เราก็ จะ เข้าใจนะคะ วิธีการ กะระยะว่าเราจะใช้ ส่วนไหนเป็นเกณฑ์นะคะ ได้บ้างนะคะ นี่ครูก็มาไกด์ไลน์นะคะ วิธีการวาดรูปแบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ ถ้าเราเริ่มฝึกแบบไม่มีโครงร่างมาตั้งแต่แรกนะคะ เราก็จะ ถนัดนะคะในแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็ อยู่ที่เราเริ่มฝึกนะคะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ หัดวาดก็ควรจะ อาจจะมีโครงร่างบ้าง นะคะ เพื่อที่ให้เรา วาดออกมาได้สัดส่วนนะคะ มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่แม่นนะคะ เราก็จะกะห่างบ้างชิดบ้างนะคะ ในตอนแรกที่เราเริ่มฝึกนะคะ ดังนั้นก็ ไม่ผิดนะคะ ถ้าจะมีโครงร่างนะคะ ในสไตล์ของแต่ละคนที่ เริ่มฝึกวาดนะคะ แต่สำหรับช่องครูปูนะคะ ถ้าใครวาด พอที่จะวาดเป็นแล้วบ้างแล้วนะคะ ก็มาดูนะคะ เทคนิควิธีการนะคะ ครูปูก็จะมาถ่ายทอดแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ได้ มีเทคนิควิธีการในการที่จะ ไปวาดภาพนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ดูแบบง่าย แต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคนะคะ วิธีการนะคะ ในการกะระยะห่างนะคะ เราก็วาดใบหน้านะคะ ของนางแบบนะคะ จากนั้นก็กะส่วนหน้าผากนะคะ ส่วนหน้าผาก สูงประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ ค่อยๆสังเกตนะคะ ความโค้งนะคะ เส้นนะคะ เป็นยังไงนะคะ เราค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ พิจารณานะคะ สายตาและมือสัมพันธ์กันนะคะ วาดไปนะคะ จากนั้นค่อย ไล่น้ำหนักนะคะ แสงเงานะคะ เมื่อเราได้โครง หน้าแล้วนะคะ ต่อไปก็ลากกะนะคะ ช่วงติ่งหูนะคะ ติ่งหูออกมาประมาณนี้นะคะ สูงกว่า จมูกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ลากช่วง ใบหน้านะคะมา จากนี้นะคะ ลากมา บรรจบกับเส้นคางนะคะ ลากมาบรรจบกับเส้นคางนะคะ ช่วงนี้นะคะ ปากนะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้เหมือนต้นแบบนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงข้างใต้จมูกนะคะ ส่วนช่วงแก้มนะคะ ใช้ ขอไปค่ะ คัตเติ้ลบัดก็ได้นะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย เห็นไหมคะ ครูปูไม่ได้เหลาออกเลยนะคะ ส่วนดำๆที่ติดปลายนะคะ เราก็สามารถใช้ซ้ำได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นรอยที่เราเกลี่ยจาก รูปอื่นๆที่เราวาด เราก็สามารถนำมาใช้ซ้ำได้เลยนะคะ ไม่ต้องลบออกนะคะ เกลี่ยทับไปได้เลยนะคะ พอเหลาออกแล้วมันจะฝืดนะคะ ครูก็เลยไม่เหลา นอกจากใช้จนแบบด้ามหักกลางเลย <laughs> นะคะ แบบว่าอันนี้ถึงจะแบบว่าพิจารณา ได้เลยนะคะว่า ใช้การไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่ ปลายสีดำก็ไม่ต้องเหลาออกนะคะ เราสามารถใช้ซ้ำ ไปได้เลยนะคะ นี้ก็ลงแสงเงานะคะ ใบหน้าให้ ชัดเจนนะคะ ช่วง ปีกจมูกนะคะ เราก็จะได้ใบหน้าจะเอียงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราลากช่วงคอลงมานะคะ ช่วงคอ ส่วนช่วงผมนะคะ ร่างช่วงผมขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ผมนะคะ ทิศทางของเส้นผม เป็นผมแสกกลางนะคะ ผมแสกกลาง เราค่อยๆสังเกตนะคะ ครูก็ จะไม่ค่อยวาดผม ในคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะต้องใช้เวลามากเลยนะคะ ก็จะวาดโครงให้ พอเข้าใจกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง หูนะคะ ช่วงหูนะคะ ลากเส้นนะคะ ช่วง หูด้านในนะคะ แล้วก็เกลี่ยแสงเงานะคะ ด้วย paper stump หรือ cotton bud ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มี paper stump นะคะ ใช้ cotton bud เกลี่ยได้เลยนะคะ นี้เราก็มาเน้นช่วง คอนะคะ คอ เดี๋ยวเรามาใส่ แสงเงาช่วงปากให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะครูบุตรถ้าเราต้องการให้ ปากดูแบบแหลมออกมานะคะ เราก็เกลี่ยแสงเงานะคะ แล้วก็เว้นขาวไว้นิดนึง แล้วก็มาเกลี่ยด้านนี้นะคะ ปากก็จะดู นูนออกมานะคะ ช่วง ริมฝีปากด้านบนนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเกลี่ย จากนั้นนะคะผม ช่วงผมนะคะ เราก็ ลากเส้นนะคะ ครูพูดถึง พูดซ้ำย้ำบ่อยว่าให้เราฝึก ลากเส้นนะคะ ไปทิศทางไหน ให้ดูแบบถนัดที่สุดนะคะ เรา ฝึกว่าลากเส้นนะคะ ฝึกลากเส้น โค้งเส้นอะไรนะคะ เนี่ย ต่อไปก็เกลี่ย ช่วงเงาที่คอนะคะ จะออกซอฟต์ๆหน่อยนะคะ ภาพที่ครูบุญเลือกมาในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลง โครงล่างของเส้นผมไว้นะคะ แล้วก็มาใส่ รายละเอียดนะคะ นี่ก็ลง นี่นะคะลง ร่างเส้นไว้นะคะ เส้น ทุกคนจะได้เห็นการลากเส้นนะคะ เราจะลากเส้นอย่าง มั่นใจ ลากเส้นอย่างกล้าหาญ เราจะ ต้องกล้าหาญที่จะลากเส้นนะคะ เวลาเราวาดรูปนะคะ เราก็จะต้องฝึก เส้นให้ชำนาญด้วยนะคะ การฝึกเส้นให้ชำนาญเราก็ฝึกต่างหาก แล้วก็เราก็ฝึกวาดบ่อยๆนะคะ ต่อไปเราก็จะกล้าที่จะลากเส้นนะคะ นี้ครูปูก็ลงช่วงดอกไม้นะคะ ช่วงคอนะคะ เดี๋ยวใส่ ลายเส้นนะคะ ไว้นะคะ ลงนะคะ วันนี้ไม่ได้เล่าประสบการณ์อะไรนะคะ โฟกัส แบบใช้สมาธิมากนะคะ เพราะว่าผมของเธอนะคะ เป็นผมลอนใหญ่นะคะ ก็เลยต้องสังเกตนะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ อาจจะดูแบบ ไม่เหมือนเป๊ะนะคะ แต่ให้เรารู้ทิศทางผมแค่นั้นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะวาดผมได้ไม่ยากนะคะ นี่นะคะ ลง ช่วงผม ช่วงไหล่นะคะ ช่วงคอนะคะ ช่วงไหล่นะคะ ครูก็จะวาดโครงผมไว้นะคะ ทุกคนจะได้ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ วิธีการ ลากเส้นผมนะคะ หนักเบาก็ดีนะคะ มีหนักเบาก็ดีนะคะ เส้นฝึกเส้นหนักเบานะคะ กดแล้วก็ผ่อนนะคะ เนี่ยเป็นแล้วค่อยมาใส่ แสงเงารายละเอียดทีหลังนะคะ ช่วงไหนที่เข้มเราก็เน้นขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ ตกลงวันนี้ 2B แท่งเดียวเอาอยู่เลยนะคะ ไม่ได้ใช้ ดินสออื่นเลยนะคะ วันนี้ก็ ใช้ ดินสอ 2B นะคะ 2B นะคะ ครูปูพูด ถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ 2B นะคะ 2B แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ ไม่ใช่ 4B นะคะ ติดปากนะคะ ดินสอกด 4B นะคะ วันนี้เราใช้ดินสอ 2B นะคะ แรงเงานะคะ ลงนะคะ รู้สึกว่าจะ ขอบตาเขาไม่ได้เข้มขนาดนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ครูกดมือหนักไปนะคะ เห็นไหมคะ เราต้อง ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าเส้น ขอบตานะคะ ต้องเน้นให้เข้มขึ้นมานะคะ ให้ดูคมขึ้นมาหน่อยนะคะ ละค่ะ เราก็ ดูนะคะ วิธีการ วาดนะคะ สไตล์ ไร้ โครงสร้างนะ โครงล่างนะ ไร้โครงล่างนะคะ สนุกกับการวาดรูปนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ หรือว่าเราจะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยนะคะ จะทำให้ผม เต็มวัยนะคะ ไม่ต้องระบายนะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย แสงเงานะคะ ดูง่ายไหมคะ เดี๋ยวเรามาเน้นช่วงคอและคางก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องการเน้นให้ คาง ออกมาจากคอนะคะ ใช้ เห็นไหมคะ ปลาย paper stump ใช่ไหมคะ เข้มอยู่แล้ว ครูก็ไม่ได้เหลาออกเลยนะคะ ติดปลายก็เอานำมาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหลาออกนะคะ เพราะว่ามันจะฝืดนะคะ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ที่น้ำหนักมือของเราสำคัญสุดเลยนะคะ เราก็เกลี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปก็ เน้นนะคะ เน้น ช่วง ผมขึ้นมานะคะ เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ วาด ซ้ำบ่อยนะคะ วาดซ้ำบ่อยๆ ก็จะเกิดทักษะความชำนาญนะคะ อยู่ที่การ ลงมือทำขยันฝึกนะคะ ทำให้เรา สามารถที่จะวาด ได้เห็นไหมคะ การลากเส้นอิสระมันสนุกอย่างนี้แหละ ถ้ามีโครงร่างแล้วรู้สึกมันขัดสายตานะคะ ในสไตล์ที่ครูปูฝึกฝนมาก็เลยอยากแบ่งปันให้ทุกคนหลุดจากกรอบนะคะ <laughs> ให้ทุกคนหลุดจากกรอบนะคะ ทุกคนจะได้แบบ ใช้เส้นแบบอิสระนะคะ แล้วก็จะสนุกกับการวาดนะคะ ช่วงนี้ รู้สึกว่าจะ เราสามารถใช้ยางลบนะคะ เกลานะคะ เกลาหน้านะคะ นี่ก็ลง ช่วงผมด้านนี้นะคะ นี่นะคะครูปูวาด เฉพาะ ช่วงใบหน้าและผมนะคะ ส่วนช่วง ดอกไม้จะร่างโครงไว้นะคะ ส่วนช่วงไหปลาร้านะคะเราก็อย่าลืมนะคะ ลง เห็นไหมคะเกลี่ยก็สามารถที่จะ ดูลึกได้เลยนะคะปาดออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูลึกนะคะช่วงหัวไหล่นะคะหัวไหล่นะคะต่อกัน กับไหปลาร้านะคะ ก็จะ โค้งนะคะโค้ง แล้วก็ค่อยๆสังเกตแสงเงานะคะ สังเกตแสงเงา ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ เลยมืดหน่อยนะคะเอาละค่ะเราวันนี้นะคะครูปูก็ มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ลองฝึกวาดกันดูหวังว่าจะได้เทคนิควิธีการนะคะไปใช้กับงานที่เรา ต้องการที่จะ วาดนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ มาแบบ ซอฟต์ๆนะคะ เป็นภาพเจ้าสาวนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ